มาริโอชี้แข้งกิเลนใช้โอกาสจบสกอร์มากเกินไป พอใจเก็บชัยชนะ ต้องปรับปรุง มาริโอ ยูรอฟสกี้ กุนซือเมืองทองยูไนเต็ด เผยถึงความรู้สึกหลังเกมที่เปิดบ้านคว้า สาม แต้มเหนือนครราชสีมามาสด้า เอฟซี สามต่อศูนย์ รับพอใจที่เก็บชัยได้ แต่ยังมีเรื่องต้องปรับ คือใช้โอกาสจบสกอร์มากเกินไป ความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ในเกมคู่ระหว่างกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด เปิดบ้านเอาชนะสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า เอฟซี สามต่อศูนย์ เก็บ สาม แต้มสำคัญอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผลจากเกมดังกล่าว ทำให้กิเลนผยอง เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสอง คะแนน จาก สิบเจ็ด นัด ขึ้นมารั้งอันดับ แปด ของตารางล่าสุด หลังเกม มาริโอ ยูรอฟสกี้ กุนซือเมืองทองยูไนเต็ดเผยว่า แฟนบอลน่าจะพอใจกับผลการแข่งขันในเกมนี้ แต่สำหรับผมอาจจะยังไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ เพราะเราใช้จังหวะจบสกอร์มากเกินไป น่าจะทำได้ดีกว่านี้ ทางโคราชก็ไม่ได้มาเล่นเกมรับเต็มตัว เขามีโอกาสตอบโต้ใส่เราอยู่หลายครั้ง ก็ถือเป็นเกมที่สนุก เรายังมีหลายอย่างที่สามารถปรับปรุงต่อไปได้ ส่วนลูกตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งของโคราช ถือเป็นโชคดีของเราที่จังหวะนั้นไม่เป็นประตู จังหวะโต้ของเราในแนวรุกยังต้องกลับไปปรับปรุงกันต่อ เพื่อให้เกมมันไหลลื่นมากกว่านี้ ส่วนในรายของวิลเลียนพ็อป เขากลับมาก็ทำผลงานได้เป็นอย่างดี แต่ผมเชื่อว่าเขายังสามารถพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ได้อีก เพราะอย่าลืมว่าเขาห่างหายจากเกมไปนานถึง หก เดือน ขอขอบคุณแฟนบอลเมืองทอง ที่เข้ามาเชียร์ที่สนามและทางบ้าน แม้ว่าเราจะเพิ่งแพ้ในเกมลีกคัพกลางสัปดาห์มาก็ตาม แต่ผมรู้สึกถึงแรงเชียร์จากแฟนบอลในเกมนี้ ต้องขอบคุณมากๆ มาริโอกล่าวปิดท้าย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป เมืองทองยูไนเต็ด จะออกไปเยือนสุโขทัย เอฟซี ในศึกลีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นัดที่ สิบแปด วันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ เวลา สิบเก้านาฬิกา